ระหว่างที่ผมเนี่ยกำลังนั่งคิดอยู่ว่าจะทำตัวละครหรือตัวร้ายอะไรดี ผมก็ได้นึกถึงแอนิเมชันเรื่องหนึ่งที่ผมว่าจะดูมานานแล้ว ซึ่งนั่นก็คือเรื่อง Murder Drone และพอผมได้ดูเนี่ย เนื้อเรื่องมันก็น่าสนใจอย่างมาก โดย Murder Drone เป็นซีรีส์แอนิเมชันสยองขวัญ ซึ่งจะถูกสร้างโดยเรียวิกเกอร์และถูกผลิตโดย Gift Production และซีรีส์นี้ก็ได้การยกย่องจากผู้ชมในเรื่องแอนิเมชัน การพากย์ดนตรี ฉากแอคชั่น แล้วก็รวมถึงองค์ประกอบระหว่างความสยองขวัญและความตลกอีกด้วย นอกจากนี้ซีรีส์นี้ยังได้รับการเข้าเสนอชื่อชิง Webby Award ในประเภทวิดีโอแอนิเมชันยอดเยี่ยมอีกด้วย โดยเนื้อเรื่องย่อของ Murder Drone นั้นจะเกิดขึ้นในคศ 3071 บนดาวเคราะห์นอกระบบที่มีชื่อว่า Copper Nine ซึ่งมหาบริษัท JC Jensen ก็เป็นเจ้าของดวงดาวนี้อยู่ และดวงดาวนี้ก็ยังมีหุ่นยนต์อัตโนมัติที่เรียกว่าหุ่นแรงงาน ซึ่งโดยเดิมทีแล้วหุ่นพวกนี้จะออกแบบมาเพื่ออาศัยอยู่บนดาวนี้เพื่อรับใช้มนุษย์และขุดหาทรัพยากรตามธรรมชาติ ต่อมาก็ได้เกิดอุบัติเหตุกับใจกลางของระบบทำให้สิ่งมีชีวิตเกือบทั้งหมดบนดาวนี้รวมถึงมนุษย์นั้นต้องเสียชีวิต เป็นอันให้ดาวดวงนี้กลายเป็นพื้นที่รกร้างที่ถูกแช่แข็ง และเหลือเพียงหุ่นยนต์แรงงานเท่านั้น และวันหนึ่งหุ่นสังหารจอมก้าวร้าว3ตัวที่รู้จักกันในชื่อหุ่นยนต์ถอดชิ้นส่วนหรือ Murder Drone ก็ได้บุกเข้ามาที่ Copper Nine เพื่อจัดการหุ่นยนต์แรงงานที่เหลืออยู่ทำให้หุ่นยนต์เหล่านี้ต้องใช้ชีวิตอย่างหวาดกลัวอย่างต่อเนื่อง และหุ่นยนต์เหล่านี้ก็ได้ซ่อนตัวอยู่หลังประตูหลายบานเพื่อป้องกันพวกเขาเอง โดยตัวละครหลักของซีรีส์นั้นก็คืออูซี่ดอร์แมน เธอเป็นหุ่นยนต์วัยรุ่นสาวจอมหัวร้อนที่คิดฝันจะหนีออกจาก Copper Nine โดยระหว่างที่การผจญภัยของเธอก็ได้ผูกมิตรกับหุ่นยนต์นักฆ่า2ตัวที่มีชื่อว่าอิน Murder Drone ที่ลักษณะคล้ายกับผู้ชายและก็เป็นมิตรกับหุ่นแรงงาน และวี Murder Drone สาวจอมซาดิสที่ปกปิดอดีตของเธอไว้ และในเรื่อง Murder Drone นี้ก็ได้มีตัวร้ายที่น่าสยดสยองอย่างมาก ซึ่งนั่นก็คือหุ่นแรงงานที่มีชื่อว่า Cyn ครับและใช่แล้ว วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องของเธอกัน เพราะนี่คือ Villain Story Cyn เธอเป็นตัวร้ายหลักในเรื่อง Murder Drone เธอเป็นหุ่นยนต์แรงงานที่ถูกกำจัดอย่างไม่ถูกต้อง มันจึงทำให้ระบบของเธอซึ่งจะถูกเรียกว่า Absolute Solver กลายพันธุ์ภายในตัวของเธอ และจะใช้ร่างของ Cyn นั้นกลายเป็นของตัวเอง และภายใต้อิทธิพลของ Solver ที่อยู่ในตัว Cyn นั้นก็คือผู้ที่ทำให้ก่อเหตุต่างๆสำคัญในเรื่อง Murder Drone ตั้งแต่การสังหารหมู่ที่คฤหาสน์เอเรียสไปจนถึงการส่ง Murder Drone มายังที่ Copper Nine เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนในซีรีส์นั้น Cyn คือโดรนแรงงานที่ถูกทำเครื่องหมายปลดประจำการ แต่ Cyn นั้นก็ถูกกำจัดอย่างไม่ถูกต้อง โดยความล้มเหลวนี้ก็เกิดจากผู้กำจัดของเธอนั่นเอง ซึ่งจะต้องปฏิบัติตามขั้นตอนในการถอดประกอบชิ้นส่วนอย่างถูกต้อง และด้วยเหตุนี้มันจึงทำให้ Cyn นั้น reboot ตัวเองขึ้นมา ซึ่งเธอก็อยู่ในใต้สุดของกองขยะ ที่เต็มไปด้วยเหล่าหุ่นยนต์แรงงานที่ถูกปลดประจำการแล้ว และด้วยเหตุนี้มันจึงทำให้ Cyn กลายเป็นโดรนซอมบี้ตัวแรกที่ทุกคนรู้จัก และในที่สุดเธอก็สามารถหนีออกจากกองซากของโดรนออกมาได้ และได้รับการอุปการะจากเทสซาเพื่อให้เธอนั้นเข้ามาทำงานในคฤหาสน์เอเรียสโดยไม่รู้ว่าซอฟต์แวร์ที่กลายพันธุ์ของเธอนั้นอยู่ในตัวของเธอ ใน Murders Drones ตอน Camping Fever เราจะได้เห็นร่างของ Cyn ชั่วคราวแบบแป๊บๆ ต่อมาในตอน Home เราก็จะได้เห็นว่า NVJ และเหล่าโดรนทำงานคนอื่นๆนั้นก็ทำงานอยู่ในคฤหาสน์ซึ่งรวมถึง Cyn อีกด้วย แต่ก็ดูเหมือนว่า Cyn นั้นก็จะถูกทำร้ายโดยเจมส์และลุยซ่าซึ่งเป็นพ่อแม่ของเทสซาและก็ดูเหมือนว่าในตอนแรกนั้นเทสซาก็ชอบ Cyn อย่างมาก แต่พอเวลาผ่านไปนั้นเทสซาก็ตระหนักได้ว่า Cyn นั้นมีอะไรที่ผิดปกติอย่างมาก เทสซาจึงให้เจซึ่งเป็นหุ่นยนต์แรงงานอีกคนหนึ่งขัง Cyn ไว้ในห้องใต้ดินของคฤหาสน์แต่ก็ดูเหมือนว่า Cyn นั้นก็สามารถหลบหนีออกมาได้ตั้งหลายครั้ง และก็ดูเหมือนว่า Cyn นั้นก็จะวางแผนที่จะฆ่าคนทั้งหมดในคฤหาสน์และ Cyn ก็ได้ใช้พลังของเธอทำให้หุ่นแรงงานทั้งหมดที่อยู่ในคฤหาสน์นั้นเกิดอาการ error ทำให้พวกมันถูกสตัฟไว้ รวมถึงหุ่นยนต์แรงงานที่มีชื่อว่าวี และด้วยเหตุการณ์นี้มันจึงทำให้เอ็นที่ซึ่งหลงใหลในตัววีอยู่แล้วอ่านหนังสือเกี่ยวกับสายพันธุ์สุนัขให้เธอฟัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสายพันธุ์อย่างสุนัขโกลเด้นรีทรีเวอร์และในเวลาต่อมาเอ็นก็ได้พบกับ Cyn ซึ่ง Cyn ก็ได้ถามกับเอ็นว่าเขานั้นจะไปงานกาล่ากับเธอด้วยไหม ถึงแม้จะรู้ว่าพ่อแม่ของเทสตาจะโกรธมากก็ตาม และก็ดูเหมือนว่า Cyn นั้นก็สามารถโน้มน้าวให้เอ็นไปด้วยกันได้โดยใช้รูปดวงตาของสุนัขโกลเด้นรีทรีเวอร์ ทั้งสองคนนั้นได้เดินไปที่ห้องที่กำลังจัดงานกาล่าและได้พบกับเทสซาและพ่อแม่ของเธอ ซึ่งก็ดูเหมือนว่า Cyn นั้นก็ดันพูดไม่เข้าหูแม่ของเทสซา ไม่จึงทำให้เอ็นต้องเข้ามาช่วยพูดแทนเธอ แต่ก็ดูเหมือนว่าเอ็นนั้นก็ถูกลงโทษแทน โดยเอ็นนั้นได้ถูกผูกอยู่ที่ต้นไม้อยู่ที่หนองบึงให้ถูกอีกาจิก ส่วน Cyn เจ และเทสซาทั้ง3คนก็ได้ถูกขังอยู่ในห้องของเทสซาเอง โดยเทสซานั้นก็หัวเสียมากเรื่องเกี่ยวกับเอ็นและก็ด่าทอน Cyn ไป แต่ทันใดนั้นเอง Cyn ก็ได้แปลงร่างต่อหน้าเทสซาซึ่งเทสซาก็ได้เห็นหน้าตาประหลาดของ Cyn และ Cyn ก็ได้เตือนเทสซาไว้ว่าจงอยู่ห่างที่งานกาล่าไว้ เพราะเธอจะไปสังหารหมู่ที่นั่น และด้วยเหตุการณ์นี้มันจะทำให้คนที่อยู่ในคฤหาสน์นั้นเสียชีวิตจนหมด จะเหลือเพียงแค่เทสซาที่รอดมาได้ และต่อมาในตอน Mass Destruction เอ็นก็ได้ถูกแยกตัวออกจากอูซี่และเทสซาเพราะถ้ำถล่ม เอ็นก็ได้พบกับซอฟต์แวร์ในตัวของ Cyn ซึ่งซอฟต์แวร์นั้นก็ได้สร้างภาพโฮโลแกรมวีในชุด maid ของเธอ และก็พยายามให้เอ็นนั้นเข้าร่วมกับฝ่ายเธอ แต่ก็เหมือนว่าระบบของเอ็นนั้นก็ได้มีเจ้าของใหม่แล้ว ซึ่งนั่นก็คืออูซี่ และเมื่อเอ็นไม่ยอมเข้าร่วมกับเธอนั้น Cyn ก็เลยจะพยายามกินเอ็นซะเลย แต่ก็ดูเหมือนว่าจะมีคนมาช่วยไว้ ซึ่งนั่นก็คือโนริ แม่ของอูซี่ ต่อมาเทซ่า ซึ่งตอนนี้เธอก็ได้อยู่คนเดียวแล้ว เธอก็ได้พบชื่อโดรนที่ติดเชื้อในคอมพิวเตอร์ เธอจึงไล่ล้างระบบก่อนที่จะเผาพวกมันจนเหี้ยน และเธอก็ได้เผชิญหน้ากับดอหุ่นแรงงานอีกคนหนึ่ง ซึ่งดอก็ถามเทซ่าว่า Crucifix Pack อยู่ที่ไหน แต่เทซ่าก็ไม่ยอมง่ายๆ และอยู่ดีๆ ไฟรอบๆตัวเธอก็ได้ดับลง เทซ่าเธอได้เดินถอยหลังไปยังเงามืด และก็ได้แอบถอดเสื้อผ้าของเธอ เผยเห็นว่าเธอนั้นก็คือ Cyn นั่นเอง และ Cyn ก็ได้เข้าพุ่งโจมตีดอ จนทำให้ดอได้รับบาดเจ็บที่หน้าอก แม้ว่าดอเธอจะได้รับบาดเจ็บมากก็ตาม แต่เธอก็สามารถเอาชีวิตรอดได้นานพอที่จะลากตัวเองมาถึงวิหาร ก่อนที่ดอจะเสียชีวิตนั้น เธอก็ได้เตือนอูซี่ว่าสู้กลับ และอยู่ดีๆ เทสตาก็ได้ปรากฏมาที่อยู่ที่หลังอูซี่ เธอตกใจอย่างมาก เทสซาบอกว่าอูซี่คือคนที่ฆ่าดอและพยายามจะฆ่าอูซี่ตามไป แต่เอ็นก็ได้เข้ามาช่วยเธอไว้ทัน โดยทำการตัดหัวเทซ่า แต่ทันใดนั้นซอฟเวอร์ก็ได้เข้ามาควบคุมอูซี่เพื่อทำลาย Crucifix Pack ไป เอ็นและโนริก็เลยเข้าสู้กับอูซี่แทน แต่ก็ยังโชคยังดีที่เอ็นนั้นทำให้ซอฟเวอร์ตกใจแบบไม่ทันตั้งตัว มันจึงทำให้อูซี่ได้สติขึ้นมา แต่ทันใดนั้นเองร่างของเทซ่าที่โดนตัดหัวไปแล้ว ก็ได้เอาหัวขึ้นมาต่อใหม่อีกครั้ง และก็ได้เฉลยว่า Cyn นั้นก็ได้เข้าครอบงำร่างของเทซ่าไปเรียบร้อยแล้ว โดยจะเป็นร่างโดรนของ Cyn และก็จะมีผิวหนังของเทซ่าผสมผสานกัน Cyn ได้ลากอูซี่ลงไปที่ใจกลางของคอปเปอร์ไนน์เพื่อจะจบสิ่งที่มาเริ่มขึ้นมาเมื่อหลายปีก่อน ในด้านรูปร่าง Cyn นั้นจะปรากฏตัวในครั้งแรกเราก็จะเห็นว่าเธอนั้นจะเป็นโดรนที่ตัวเล็กที่สุดในคฤหาสน์เอเรียส เธอจะสวมชุด maid สีดำเทาผ้ากันเปื้อนสีขาว และมีชุดเดรสสีขาวด้านใน พร้อมกับโบไทขนาดใหญ่ เธอมีผมสีเงินและก็มีผมหางม้าสองเส้น แต่ละเส้นจะมีแถบคาดผมที่อยู่ด้านล่าง นอกจากนี้ก็ยังมีโบสีดำขนาดใหญ่ที่บนศีรษะของเธอ ในร่างจริงของ Cyn นั้น ร่างคนใช้ที่เราเห็นนั่นก็คือภาพโปรแกรมเท่านั้น ซึ่งร่างของเธอที่แท้จริงนั่นก็คือร่างตะขาบจักรกลขนาดใหญ่ที่มีกรงเล็บและดวงตาขนาดใหญ่เหมือนกับกล้อง ในร่างของเทซ่าได้มีการเปิดเผยแล้วว่า Cyn นั้นได้สังหารเทซ่าไปแล้ว โดยทำการนำร่างของเทซ่านั้นมาหลอมรวมกับร่างของเธอ ซึ่งรวมกันเป็นหนึ่งเดียวกัน ซึ่งรูปร่างนั้นก็จะดูคล้ายกับศพเด็กมนุษย์ที่เน่าเปื่อย ในด้านบุคลิกของ Cyn นั้นจะดูมีความน่ากลัวอย่างมาก มันจึงทำให้คนรอบข้างหวาดกลัว เนื่องจากความผิดปกติทางจิตและทางร่างกายของเธอ เธอนั้นไม่มีอารมณ์ใดๆ เธอจึงเลยใช้การเลียนแบบพฤติกรรมการแสดงของมนุษย์จริงๆ เพื่อพูดกระทำของเธอออกมา ท่าทางการเดินของเธอนั้นจะดูเก้งๆก้างๆ ไม่เป็นธรรมชาติและก็ไม่สมดุล ข้อต่อหัวของเธอนั้นยังหลวมอีกด้วย มันจึงทำให้เธอต้องใช้มือพยุงหัวอยู่ตลอดเวลา ภายใต้อิทธิพลและความหิวโหยที่อยากตะกรากตะกรามของ Cyn นั้นได้เติบโตเพื่อทำลายล้างดาวเคราะห์ทั้งดวง ซึ่งดาวคอปเปอร์ไนน์ก็คือเป้าหมายล่าสุด โดยกำจัดทุกสิ่งมีชีวิตด้วย Murder Drone และสร้างซากศพกองเป็นภูเขา แล้วก็ไปยังแกนกลางของโลกเพื่อที่จะกลืนกินจุดศูนย์กลาง ในด้านความสามารถ ในตัวของ Cyn นั้นจะมีโปรแกรม Adobe Loop Software อยู่ ซึ่งจะมีพลังในการเคลื่อนที่วัตถุ โดย Cyn นั้นสามารถเคลื่อนย้ายวัตถุได้โดยไม่ต้องสัมผัสโดยตรง และเธอก็ยังมีความสามารถในการ teleport อีกด้วย Cyn นั้นยังมีความสามารถในการสร้างภาพโฮโลแกรมเพื่อหลอกลวงเป้าหมายได้อีกด้วย แถมร่างจริงของเธอนั้นก็ยังเป็นตะขาบจักรกลยักษ์เกร็ดความรู้เกี่ยวกับ Cyn ชื่อของ Cyn นั้นจะมาจากภาษาเวล ซึ่งจะหมายความว่าก่อนหรือก่อนหน้า Cyn จะถูกกล่าวถึงในตอน pilot จากที่เจตบหน้าอิน และก็ความทรงจำของเขาแสดงขึ้นมา เราจะเห็นว่าจะมีชื่อ Cyn ปรากฏอยู่ ดูเหมือนว่า Cyn นั้นจะเป็นภาชนะไว้ใส่สำหรับโปรแกรม Adobe Soft Loop ที่เกิดอาการกลายพันธุ์ ซึ่งตัวร้ายที่แท้จริงนั้นก็อาจเป็นโปรแกรมนี้ก็ได้ มั้ง และนั่นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่ผมสามารถหามาได้เกี่ยวกับ Cyn ถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดเพียงใดผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วย ก่อนจากกันไปถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาด Villain Story ในอนาคต สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ Yeah.
Cruel, cruel world, must I go on? Cruel, cruel world, I'm moving on. I've been living too fast, I've been living too wrong. Cruel, cruel world, I'm gone.